พี่โบ๊ทลอง test ดูครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช็คเสียงหน่อยจ้ะ เสียงเข้าไหมครับ เสียงเข้าไหมครับ เสียงเข้าใช่ไหมครับ เสียงเข้างั้นปล่อยเลยครับผม ปล่อยภาพเลย สวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้เรามาไลฟ์สดกันจริงต้องไลฟ์เมื่อวาน แต่ว่าเมื่อวานเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ
ภาพมาแล้วครับ
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้จะพามาดูชุดห้องนอนครับ เป็นชุดห้องนอนที่มาใหม่นะ จริงๆมามาได้สักพักแล้วแหละนะครับ เผื่อท่านใดที่ยังไม่เคยเห็น วันนี้โบ๊ทจะพามาเจาะลึกในส่วนของตัวชุดห้องนอนชุดนี้ ชื่อชุดว่าโนราครับผม
โนรา
ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับทีมงานเสียงเป็นยังไงบ้างภาพเป็นยังไงสัญญาณชัดไหมเสียงแตกภาพสะดุดอะไรยังไงรบกวน
ภาพชัดค่ะเสียงชัด
โอเค นะครับเพื่อคุณลูกค้าท่านใดที่ฟังแล้วเกิดเสียงแตกหรือว่าเสียงไม่ชัดก็แจ้งกันเข้ามาได้คอมเมนต์ได้นะครับเพราะนี่คือไลฟ์สดครับผมก่อนอื่นเลยนะครับต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับพบกับโบ๊ทเช่นเคยนะครับร่มไทรไลฟ์สดครับวันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมครับผมวันนี้โบ๊ทจะพามาดูในส่วนของตัวชุดห้องนอนชุดนี้ชื่อรุ่นว่าโนล่าครับหนึ่งชุดเจ็ดชิ้น
โนรา
นะครับ ชุดนี้คือต้องบอกว่าร่มไทรเนี่ยเราจะมีหนึ่งชุดเจ็ดชิ้นหมดเลยนะครับก็คือจะมีเตียงมีตู้ข้างเตียงตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งตู้วางทีวีอันนี้หลักๆนะแต่เดี๋ยวจะพามาเจาะลึกสำหรับเซตนี้ว่าเซตนี้มันสวยยังไง มันมีความพิเศษยังไงเดี๋ยวจะพามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตอีกรอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับไลฟ์สดไลฟ์นี้ด้วยนะครับ และหากคุณลูกค้ามีข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยเพราะนี่คือไลฟ์สดนะครับยินดีตอบทุกคำถามเลยนะครับในส่วนของตัวคำถามเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าโนล่าหนึ่งชุดเจ็ดชิ้นนะครับจะประกอบไปด้วยเตียงนอนขนาดหกฟุตอ่ะเดี๋ยวมาดูเตียงกันเลยนะครับเตียงตัวนี้เป็นเตียงโครงไม้แกะสลักนะครับแล้วก็ตัวหัวเตียงจะเป็นผ้าเขาเรียกผ้าอะไรนะน้องน้ำว้า
เป็นผ้าไหมค่ะ เป็นแล้วก็ปักดิ้นทอง
เป็นผ้าไหมปักดิ้น
ใช่ ดิ้นทองค่ะ
ปักดิ้นทอง สวยนะ ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้หัวเตียงจะเป็นผ้านะครับแล้วก็ดึงด้วยดุมนะเผื่อถ้าใครที่ไม่ชอบคริสตัลตัวนี้จะไม่ได้เป็นคริสตัลนะครับหรือถ้าใครที่ไม่ชอบผ้าแบบนี้
เป็น ดุมหุ้มผ้าไหม
จริงๆเราก็จะเปลี่ยนให้ได้นะเผื่อใครที่อยากได้นะหมายถึงอยากได้เป็นหนังสีขาวอยากได้เป็นหนังสีครีมอะไรเงี้ยเปลี่ยนได้หมดตามที่คุณลูกใช่ครับต้อมได้ครับผมและที่สำคัญเลยคือเซตนี้นะครับ
Custom ได้ค่ะ
Nora นะมีของพร้อมส่งทันทีด้วยนะครับสั่งวันนี้พรุ่งนี้ไปส่งให้ได้เลยจัดส่งพร้อมติดตั้งให้ฟรีทั่วประเทศไทยด้วยนะครับผมสำหรับเซตนี้อ่ะมาดูปลายเตียงกันบ้างหัวเตียงสวยนะปลายเตียงก็สวยตัวนี้จะเห็นว่าเวลาเปิดไฟมันจะมีความเงาเห็นไหมครับเพราะว่าชุดนี้เล่นไฟด้วยนะครับแบบนี้เลยสวยนะ
มันวาวทั้งชุดเลยค่ะ
ใช
ห่รูหราไม่ไหว
ครับผมตัวนี้จะเคลือบ high gloss เคลือบ high gloss มาแล้วนะครับใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเตียงรับน้ำหนักได้ดีนะครับเราน้ำหนักได้ประมาณสักห้า ห้าร้อยกิโลนะจากที่เขาเขา confirm มานะหมายถึงว่าโรงงานเขาการันตีมาก็คือตัวเตียงเนี่ยรับน้ำหนักได้ห้าร้อยกิโลซึ่งเยอะมากนะ
ค่ะเตียงแข็งแรงมากค่ะรุ่นนี้
นะครับนอนกันได้โหพี่ชัยศรีต้องนอนกันได้ประมาณหกเจ็ดคนนะกว่าเตียงจะหักได้
<laughs>
<laughs> นะครับอันนี้หัวหัวเตียงปลายเตียงไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวตู้ข้างตู้ข้างเนี่ยจะพิเศษกว่าตัวอื่นนะครับซึ่งตัวอื่นจะเป็นแค่ตู้ข้างไม่มีอะไรแต่ว่าตัวเนี้ย
มีกระจกที่ใหญ่มากด้วยค่ะ
ใช่เป็นกระจกที่ส่องได้จริงๆนะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นเลนส์เว้านะ เป็นเลนส์เป็น
ปกติ
ปกติใช่
ใช่ครับไม่หลอกตาแหละว่าง่ายๆคือมันไม่หลอกตานะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับ top top บนเขาสวย top บนมีลวดลายด้วยนะ top บนตัวนี้จะเป็นงานเขียนลายด้วยมือนะครับตรงนี้จะเป็นงานเขียนลายด้วยมือนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีลิ้นชักทั้งหมด
สองลิ้นชัก
สองลิ้นชักนะครับตัวตู้ข้างเนี่ยคุณลูกค้าจะได้ไปทั้งหมดสองข้างเลยนะซ้ายและขวานะครับผมลืมบอกราคาไปเลยเซตนี้ทั้งเซตนะครับ
ค่ะ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับแต่ถ้าใครดูไลฟ์สดนี้และอยากได้เซตนี้ inbox เข้ามาผมมีราคาพิเศษเฉพาะไลฟ์สดให้ด้วยนะครับผมแต่ทั้งเซตเนี่ย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยจะส่งพร้อมติดตั้งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็มีของพร้อมส่งทันทีด้วยเผื่อถ้าใครที่อยากจะได้ของก่อนปีใหม่เซตนี้พร้อมส่งครับผม
ตอบโจทย์ค่ะ
ใช่ ตู้ข้างไปแล้วใช่ไหมตู้ข้างจะมีสองใบนะเดี๋ยวขออนุญาตถอยไปให้เห็นตู้ข้างสองทั้งสองใบนิดนึงว่ามันสวยแค่ไหนเตียงเอาเฉพาะเตียงกับตู้ข้างครับพี่ได้ไหมเห็นครบปะเห็นหมดไหม
เห็นค่ะ
สวยนะดูสิผมลบให้ดูเพราะที่มันสวยเพราะอะไรเพราะตัวตู้ข้างมีความสูงขึ้นมาถูกไหมครับมันก็ยิ่งล้อไปกับเตียงสวยเลยนะตัวนี้
ใช่ มาเติมแบบเต็มๆเลยตู้ข้างเตียงใช่ค่ะ
ใช่ครับผม แล้วมันมีความสวยสวยจริงๆนะแล้วงานบอกเลยว่างานคุณภาพแน่นอนแข็งแรงทนทานเอาเป็นว่าเฉพาะตู้ข้างเตียงใบเดียวเนี่ยผมยกคนเดียวน่าจะลำบากเพราะมันหนักมากนะครับงานงานต้องบอกงานไม้เนี่ยยิ่งหนักยิ่งดีนะครับอันนี้ตู้ข้างเตียงผ่านไปแล้วมาดูในส่วนของตัวโต๊ะเครื่องแป้งกันบ้างขออนุญาตอธิบายสั้นๆนิดนึงในส่วนของตัวหนึ่งชุดเจ็ดชิ้นเนี่ยมีอะไรขออนุญาตนำให้ฟังนะครับเตียงหนึ่งตู้ข้างเตียงซ้ายขวาสอง สามตู้เสื้อผ้าสี่โต๊ะเครื่องแป้งห้าเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งหกแล้วก็ตู้วางทีวีนับเป็นชิ้นที่เจ็ด หนึ่งชุดเจ็ดชิ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมีของพร้อมส่งทันทีจัดส่งพร้อมติดตั้งให้ฟรีทั่วประเทศไทย
แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ว่างไม่สะดวกมาจะเราจะทำยังไงดีนะ
อ่ะ ไม่สะดวกมาเดี๋ยวเรายกไปให้ดูที่บ้านไม่ใช่ ถ้าไม่สะดวกมานะครับเรามีบริการในส่วนของตัววิดีโอคอลก็คือ
ค่ะ
add ไลน์มาเดี๋ยวโบ๊ทเนี่ยจะพาวิดีโอคอลดูทุกซอกทุกมุมเลย
ทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าอยากจะมาดูที่ร้านก็มาได้เพราะร้านเปิดทุกวันนะครับเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าปิด สองทุ่มหลัง ห้าโมงจะเข้ามารบกวนโทรแจ้งล่วงหน้านะครับเปิดทุกวันนะจันทร์ถึงอาทิตย์เลยไม่มีวันหยุดชุดนี้มีโชว์อยู่ที่หน้าร้านด้วย
แต่ถ้าไม่แน่ใจ
สามารถเข้ามาชมกันได้
เรื่องพื้นที่ที่บ้านก็
ถ้าถ้าในส่วนของตัวพื้นที่ทางเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวบริการวัดหน้างานให้ด้วยนะครับก็คือแจ้งมาเลยว่าอยากได้ชุดนี้เดี๋ยวผมไปวัดให้ถึงบ้านเลยนะครับทั่วประเทศไทยนะตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในส่วนของตัวการวัดขนาดหน้างานนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตหรือว่าทางภาคอีสานเราก็ไปหมดแหละเราไปทั่วประเทศเลย
วัดหน้างานได้ ทั่วประเทศค่ะ
ใช่แล้วครับผมอันนี้ก็จะเป็นบริการพิเศษของทางร้านที่เราไปดูแลให้ พื้นที่เนี่ยอะไรจะวางอะไรยังไงตรงไหนเตียงวางได้ไหมตู้เสื้อผ้าใหญ่แบบนี้จะไปวางได้ไหมเดี๋ยวผมไปดูแลให้นะครับสำหรับเซตนี้เซต Nora หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอาดู โต๊ะเครื่องแป้งกันบ้างโต๊ะเครื่องแป้งตัวนี้จะมีความเก๋นิดนึงก็คือจะมีกระจกสามช่องและใหญ่ด้วยใหญ่ทุกช่องเลยนะอ่ะดูเนี่ยโบ๊ทยืนเทียบ
กระจกใหญ่มากค่ะ
ใหญ่ไหมคือโบ๊ทเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบจะดูกระจกสิคือโบ๊ทเล็กไปเลยอะตัวเล็กไปเลยเพราะกระจกมันใหญ่อลังการมากๆเลยนะครับสำหรับ Nora แล้วแข็งแรงนะตัวนี้แข็งแรงนะครับอันนี้คือวางไม่ได้มีผนังนะวางลอยได้เลยไม่ต้องพิงผนังก็ได้นะครับเพราะมันแข็งแรง มากๆนะครับเอามาดูในส่วนของตัวลิ้นชักกันบ้างนะ
ลิ้นชักจะเป็นลิ้นชักตรงกลางนะคะมีหนึ่งช่องใหญ่มากค่ะแล้วก็เป็นที่เก็บของบานบานพับสองข้าง
ใช่จะเป็น ลิ้นชักแบบนี้ ชักออกมาแบบนี้
ข้างในจะแบ่งเป็นสองชั้น
ส่วนด้านข้างจะเป็นบานเปิด อ่าด้านในจะเป็นสองชั้นนะครับแล้วก็ด้านข้างในเป็นบานเปิดแบบนี้
ค่ะ
นะแล้วก็จะมีด้านในแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมาพร้อมสตูล
สตูลจะเป็นภาพแบบเดียวกับหัวเตียงนะคะ เป็นผ้าไหมแล้วก็ปักด้วยดิ้นทองก็จะมีความเข้ากันเป็นพิเศษของชุดนี้ค่ะ
สีเดียวกันเลย สีเดียวกับหัวเตียงเลยนะครับหัวเตียงสีอะไรอ่ะเดี๋ยวแพนให้ดูหัวเตียง ให้แพนให้ดูเนี่ยไหมว่ามันสีเดียวกันเลย เห็นไหมแบบนี้เลยนะครับคือจะเป็นสีเดียวกันเลยแล้วแข็งแรงนะ
แต่จะบอกว่าสีจริงที่โชว์รูมเนี่ยมันจะสวยกว่าในกล้องมากๆเลยสดกว่าด้วยค่ะ
ใช่แล้ว สวยจริงสวยมากนะครับอยากให้เข้ามาชมกันและที่สำคัญเลยคือตัวนี้สินค้าพร้อมส่งนะแต่ถ้าหมดแล้วเนี่ยถ้าหมดถ้าสมมติว่ามาจองในตอนที่สินค้าหมดเนี่ยจะใช้เวลาผลิตเนี่ยประมาณ
สวัสดีค่ะ
หกถึงแปด เดือนซึ่งนานมากฉะนั้นถ้าใครที่อยากได้บ้านยังไม่เสร็จจองไว้ก่อนได้นะครับ โต๊ะเครื่องแป้งผ่านแล้วไปดูในส่วนของตัวตู้เสื้อผ้ากันบ้าง
ตู้เสื้อผ้าค่ะ
ตู้เสื้อผ้าอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าบึ้มบิ๊กบึ้มเลย
ใหญ่มาก
นะครับเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดหกบานนะเดี๋ยวบน
เป็นบานเปิดหกบานค่ะ
ใช่แล้วครับขนาดกว้างสามเมตรนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ โอ้นี่ เปิดให้ดู จะมีทั้งหมดสามช่องใหญ่ ใช่ไหมใช่
ใช่ค่ะ
จะมีสามช่องใหญ่แบบนี้นะครับ
ช่องซ้ายริมซ้ายและริมขวาจะมีช่องแบ่งเป็นสามช่อง ตรงกลางเป็นสองช่องแขวนเดทได้ค่ะ
หลบให้ดูเดี๋ยวผมหลบให้ดู นี่ครับ วันนี้เราจะพามาดูเจาะทุกรายละเอียดเลยนะครับสำหรับชุด Nora ซึ่งความใหญ่ของมันใหญ่มากนะอ่ะผมลืมบอกไปว่าเซตนี้ Nora ทั้งเซตเนี่ยใช้พื้นที่ในการวางเนี่ยห้องกว้างสักถ้าถ้าถ้าใครทราบนะครับก็คือห้องกว้างสักห้าเมตรห้าเมตรยาวห้าเมตรสูงสองเมตรห้าสิบขึ้นไปวางได้หมดเลยก็คือห้าคูณห้าขึ้นไป จะหกคูณเจ็ดจะเจ็ดคูณเจ็ดจะสิบคูณสิบ จะห้าคูณหกอะไรได้หมดเลยแต่ต้องเป็นห้าคูณห้าขึ้นไปนะครับ ถึงจะวางได้ครบๆแบบนี้
ส่วนของหลังตู้เนี่ยก็คือวางสัมภาระได้อีกนะคะ เช่นกระเป๋าเดินทางหรือว่าจะใส่ลังเก็บของอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถวางเทิงขึ้นไปได้ เพราะว่าตู้เสื้อผ้าของเราเนี่ยแข็งแรงและทนทานมากรับน้ำหนักได้ดีด้วยค่ะ
ราวแขวนจะมีทั้งหมดสามช่องนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางเลยนะ มีสามช่องเลยแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม แล้วงานแข็งแรงนะครับตรงกลางก็จะจริงๆทุกช่องสามารถแขวนเดรสได้นะครับแต่ว่าตรงกลางเนี่ยจะสามารถแขวนเดรสยาวได้ นะครับ นี่ดูสีสวยนะ Nora หนึ่งชุดเจ็ดชิ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับเซตนี้นะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดท้ายด้วยตู้วางทีวีนะครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นไลฟ์สดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเผื่อถ้าใครที่มาดูย้อนหลังก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ได้เช่นกันนะครับ เพราะเราไม่ได้ลบไลค์นะครับตัวนี้เป็นตู้วางทีวีนะครับคุณลูกค้าบางท่านจะมองพูดทำไมมันใหญ่จังจริงครับของชุดที่ใหญ่จริง
ค่ะใช้วางทีวีจะใหญ่มากมาก
ๆอันนี้เป็นตู้วางทีวีนะครับวางทีวี เจ็ดสิบแปดสิบ นิ้วได้นะครับซึ่ง
ค่ะ
และแข็งแรงด้วยนะคือของชุดนี้ทุกอย่างหนักหมดเลยผมพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็น
มี ค่ะ
ตู้ข้างเตียงโต๊ะเครื่องแป้งมีน้ำหนักหมดเลยนะหนักหมดเลย คือมันทำให้มันแข็งแรงนั่นเองอ่ะดูข้างใน
ช่องตรงกลางจะเป็นแบ่งเป็นสองชั้นนะคะ แล้วก็ริมซ้ายริมขวาจะเป็นหนึ่งช่อง แต่ช่องใหญ่มากเลยตรงกลาง
เก็บของได้สบายๆใช่ดู
เก็บของได้สบายมาก
top บนดู top บนหน่อย top บนสวยมาก
ส่วน top โต๊ะก็จะเป็นพื้นผิวเข้าเซตกันเลยกับเตียงที่นอน เอ่อตู้เสื้อผ้าตู้เครื่องแป้งตู้ข้างเตียงจะเป็นพื้นผิวเดียวกันหมดแล้วก็ paint ลายเดียวกันหมดค่ะ
แล้วบานพับของทุกทุกทุกบานนะไม่ว่าจะเป็นบานพับในตู้เสื้อผ้านะครับบานพับในส่วนของตัว โต๊ะโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ตู้วางทีวีเนี่ยจะเป็นบานพับ soft close หมดเลยคือมันจะปิดเองนะครับ ทั้งเซตแบบนี้นะครับหนึ่งชุดเจ็ดชิ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมีของพร้อมส่งทันทีจัดส่งพร้อมติดตั้งให้ฟรีทั่วประเทศไทยสำหรับเซตนี้นะเราไม่คิดค่าส่งนะครับส่งฟรีทั่วประเทศมีของพร้อมส่งหรือถ้าใครที่อยากเข้ามาชมสินค้าจริงก็สามารถเข้ามาชมสินค้าที่หน้าร้านได้เช่นกันนะครับ
แต่ถ้ามาหลังห้าหลังห้าโมงเย็นโทรแจ้งหน่อยนะคะ
โทรแจ้งนิดนึง ใช่ครับรบกวนโทรแจ้งนิดนึงถ้ามาหลังห้าโมงร้านเปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลยไม่มีวันหยุดนะปีใหม่ก็ไม่หยุดไม่หยุดทักสักเทศกาลรอต้อนรับลูกค้าเลยนะครับสามารถเข้ามาดูได้ทุกวันนะครับผมเรามีทุกอย่างนะเรามีชุดห้องนอนมีชุดโซฟา มีชุดโต๊ะอาหารนะครับครบเลยคือมาแล้วจบครบแน่นอนนะครับสำหรับ ROMSAI FURNITURE มีลูกค้าท่านไหนมีข้อสงสัยอะไรไหมครับผม ไม่มี <laughs> งั้นวันนี้โบทจบไลฟ์นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เอาขออนุญาตฝากด้วยนะครับ ฝากในในในทุกแพลตฟอร์มของร่มไทรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube
ไอ จี
ใน
และ TikTok ค่ะ
ใช่ แล้วก็จะมีในส่วนของเว็บไซต์ด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับ เรามีคอนเทนต์ดีๆ มานำเสนอในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับผมงั้นวันนี้ไปแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม
ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว สวัสดีครับ